จะเป็นหยัง เดี๋ยวแม่ป้าให้
บอกว่า
ไป ลูกอยากให้แม่นวล กินน้ำกระเจี๊ยบบ่แม่นวลจะอารมณ์ดีจะไปกินน้ำกระเจี๊ยบกันอารมณ์ดี
โอ๊ย บ่เกี่ยวดอก
จะโอ้ยนี่หมายความว่าไง
บ่มึงก็บอกบ่แล้ว ทำให้น้องโลด
เว้าบ่แล้วแบบไหนหญิงฮะ เว้าให้มันสุดอย่าวางสั่นอย่าว่าเว้าบ่แล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามสัญญานะคะใครแพ้ต้องเลี้ยงหมูกระทะจัดไปเลยค่ะยอมรับความจริงค่ะว่าสู้ยายนวลไม่ไหวจริงๆกับการกินก๋วยเตี๋ยววันนั้นนะคะ
คะ ต้องยอม ก็
จัดไปเลยค่ะ หมูกระทะยั่วๆเลยค่ะวันนี้หมูกระทะร้านนี้แพทมากินประจำค่ะ
หมู
ของเยอะมากของตลอดและของสดตลอดด้วยนะคะ
เติม
สีสันน่ากินทุกอย่างเลยค่ะ และที่สำคัญอยู่แถวบ้านด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปไกล
อยาก
กินอะไรตักตามใจชอบเลยค่ะ พนักงานบริการดีน้ำจิ้มอร่อย ใครอยู่แถวบัวขาวก็แวะได้นะคะ ร้านโอป้าหมูกระทะค่ะ
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องค่ะ วันนี้ได้มากินหมูกระทะจ้า
กระทะแล้ ว
เลี้ยงยายนวลยายนวลสนากินก๋วยเตี๋ยวสนาเนาะพี่น้องค่ะทำตามสัญญา
จ้าพี่น้องค่ะ ทำตามสัญญา มาตามสัญญามาได้ค่ะพี่น้องค่ะ
น้ำจิ้มนะคะ
น้ำกระเจี๊ยบจ้ะพี่น้อง ต้องมีน้ำกระเจี๊ยบจ้ะ
ลุยค่ะลุย
ลุยค่ะมาได้ค่ะพี่น้องค่ะแซ่บๆจ้ะ อืม ก็ กุ้งกับน้องค่ะ อืม นะก็จะอืม ตั้ง
เอามาเอาเนื้อมา
พี่น้องค่ะ เอากินเลยแบบ
มากินเลย ฉันจะทำให้
อุ้ยแซ่บจ้ะพี่น้องค่ะ
มาได้จ้า
ลองข้อด้วยน้ำกระเจี๊ยบจ้ะพี่น้อง หมูเยิ้มๆเลยจ้ะ พี่น้องจ๋า แขนแม่นวลแห้งว่าแผดแผ่แม่นวลไปนะ กินคำหน่อยๆสิมาสนาแม่นวลเองเด่นนะจ๊ะ
รอบ รอบหน้าต้องทำใหม่ค่ะ
อืม พี่น้องก็เข้าใจแล้วดิว่าแพทเขาแพทของแพ้แม่ เพราะว่าแม่เพราะว่าแพทกินคำหน่อย
ข่อยก็ว่าข่อยเร็วอยู่เดะ เจ้าคือ
มาค่ะพี่น้องค่ะ
ชนะข่อยบ่
<laughs> น้องแพทงงไหมจ้าไปกินได้แล้ววางเด็กก่อนเจ้าสนาข่อยเลยเนี่ยวะ <laughs> เจ้าสนาข่อยได้ยังเลย อืม
อร่อยอะ แซ่บนำกันเด้อจ้า
อืม แซ่บน้ำหนักเหมือนเจี๊ยบด้วยจ้ะพี่น้องค่ะเอ้าข่อยคือเบิดแล้วเจ้าคือยัง
ฮะ
อืม
อันไหนทางไหน
เอาเจ้าคือบ่เบิด
เอาฟ้าวก็ไปก่อน
ตัวเหือจริงแล้วแบบ
มาค่ะ
ของปีนไปเด้อจ้ะพี่น้องค่ะมาส้นเจียวกับเมนวลเด้อจ้ะมื้อนี้ชิวๆจ้ะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะ ขอชิวๆสักวันนะคะ ที่ไม่ เคร่งขรึม
อยู่บ้านปางหิน
อ่ะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าปากเด้อเฒ่าแก่ อย่าหายเด้อเฒ่าแก่
แซ่บอะ บุฟเฟต์
ป้าโทษจ้ะพี่น้อง
ตักเอง
น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บแซ่บรสชาตินี่อร่อยมากจ้ะ
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ร้านนี้กินประจำเพราะว่าชอบน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มเขาจะ แข็งอุ่นตุ่น <laughs> คืออย่างใส่น้ำจิ้มด้วย สุดหวานนิด อร่อย อันนี้มันนวลมากๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ มัน <laughs> มันท่าหัวกะทะนี่มากคัก ปลาหมึกค่ะพี่น้องค่ะ อู้ยมีน้ำก๋วยเตี๋ยวคือแซ่บเด้อแพท
มีแรง แต่ข่อยบอกว่าตักน้อยโพดว่ะ
หน่อยจั่งใดกินทันเบิดอยู่
ทันได้ครึ่งท้องอยู่
อืม อืม ไข่ใช่แม่นะไข่ ไข่บำรุง
ตอกบ่หรือว่าใส่เลย
อืมมาสอบวาง แล้วเราค่อยตอกมันมันแตก มันน้อยสิสอบหลวงทีแล้วจ้ะ แต่ถ้าตอกใส่มันแตก คนไม่จำ จิ้มเอานั่นเอานี่มันเจาะแตก อืมแซ่บ แซ่บแบบของฟรีไหม กุ้ง พี่น้องค่ะ มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ
อร่อย
อือหือ หวานกุ้ง เฮ็ดยังไปแม่มากมาก
Orange
อืมเดี๋ยวออเรนจิมาค่ะพี่น้องค่ะ อืมบ่ได้สะออนยายแพทเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บๆนำกันจ้ะมื้อนี้มาชนแก้วกับแม่นวลนะจ้ะพี่น้องจ๋าคอเดียวกัน ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันตลอดไปเด้อจ้า
อร่อยมาก
รักและคิดถึงเสมอ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้าพี่น้องจ๋า มาแซ่บๆนำกันจ้ะ
อื้อฮือ
แซ่บจ้ะ อร่อยเวอร์
จุ้ง
มื้อนี้บุฟเฟ่ต์จ้ะพี่น้องค่ะ อยากหยังก็ใส่มันเลย บ่ต้องยั้ง
กุ้งค่ะ
กุ้งแซ่บแซ่บเอากุ้ง
อืม
เอ้า มันบ่ทันตายติ
กุ้งบ่ทันตาย จุ้ง ๆ ค่ะ
อืมมันหัวกุ้งเลยแบบพี่น้องค่ะ
เพลงก็เปิดซ้ายเปิดขวาอยู่พี่น้อง จักสิได้บ่ได้ดอกค่ะ
เนาะอืม
อื้อฮือ
เห็ดออรินจิแม่นวลมากมายเด้อจ้ะไปกินไปกินไสก็ต้องมีอืมกรุบๆขาไก่ก็มักอีกแล้วจ้ะ อะไรที่แม่นวลไม่ชอบจ้าขาไก่ก็มักอีกอะ
ไม่มีจ้ะ
อืมเอาแซ่บเฉยแซ่บอะฮะ
อื้อฮือ
หมูนุ่มมากค่ะพี่น้องคะหมูนุ่มนัวเนาะหวานอร่อย
กินแบบนี้ก็ประหยัดเงินเดะพี่น้องค่ะ เพราะว่า กินเท่าไรจ่ายเท่านั้นเนาะยาย เอา ๆ ๆ ๆลูกชิ้นบ่ทันได้ตาย
อืม เจ้าที่เพิ่นอยาก <laughs> อย่าลืมให้เจ้าที่ <laughs> ไปกินเบียร์ผู้เดียว
เออ คือเป็นเจ้าที่
<laughs> หมูโดด ร้านนี้ กินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมันก็กำลังพาไป
แล้วอาหารก็เยอะด้วยเนาะยายเนาะ
มีทุกอย่าง แล้วสิไป กินร้านอื่นเบิ่งอีกจะตะลุยเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องค่ะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบไหนแต่ว่าร้านนี้ชั่งกิโลใช่ไหม
ตะลุยปะ
เอาเท่าไหร่ ก็ชั่งเท่านั้น
แค่ว่ามันคุ้มดีค่ะ
ประหยัดต้นทุนด้วยจ้ะ อืม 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 ไข่มันนวลมันสุกแล้วจิพี่น้องจ๋า อืม ไปกินแบบยางกรอบไหมจ๊ะ พี่น้องเบิ่ง อืม
อร่อยค่ะ
พี่น้องจ๋าอุ้ยไข่โดด แต่ร้อนมากเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ไข่ยางกรอบ อือ อือ พี่น้องจ๋า ไข่ยางกรอบ แซ่บจ้ะเติมพลัง อืม
บำรุงเหรอ
กินไข่ กินไข่บำรุงบำรุงอย่าง
หนูว่าพอ
เออ มันก็ขีดเงา ขีดเงากันนั่น เส้นจ้ะพี่น้องค่ะ อู้เส้นกรุบๆ อืมกรุบมาก มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแม่นวลกินเพื่ออยู่เด้อจ้า อืมวันนี้มาชิวๆด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋า อืม พอดีเลยจ้ะ สามชั้น สามชั้นห้าหมอเลยค่ะ จ้ะ
อันนี้ไส้ค่ะ
อืม มัน <laughs> มัน ใส่แมวมากที่ใส่ของโปรดแม่ดิ
โอเค
อืมอะไรยังไม่โปรดโปรดหมด ก็สิ่งที่เลือกมาคือสิ่งที่ชอบไงคะ ไงแพท
ก็เลย มันก็เลยโปรดทุกอย่าง
มันก็เลยโปรดเออ เอาคนที่คิดไม่ได้ น่าจะเขียบเมาบ่ <laughs> แม่จะเขียบเมาบ่แพท อืม เอาพี่น้องเบิ่งนะจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะพี่น้องจ๋า อืม ร้อนอร่อยจ้ะพี่น้องค่ะ อืม
ลูกชิ้นค่ะ
เอาจะจ้องไว้ให้ยังน่ะเหมือนเจี๊ยบ
อะไร
อืม
อ๋อ ฉันจิบ
อืม ไม่แซ่บแบบเจี๊ยบอ่ะ ผู้ใดพากินเจี๊ยบ จะเป็นหยัง พี่น้องจ๋า
บอกบอกบอก
เดี๋ยวแม่ป้าให้
บอก
ไป คูหูคูห้าพี่น้องค่ะ หันปากมาให้นี่สิเป้าให้
โอ้ย
ยันไปล่มบ่ ยันไปล่มบ่
น้ำลายจะกระเด็น อ่า แซ่บ
ฟังดีเนาะฟังดียังบ่ ตอบสนองอยู่เนาะ บอกว่าหันหน้ามาสิเป้าให้ หวานเห็ด อืม พี่น้องอันมากินอันสามสันที่แม่นวลไปจ้ะ จ้ะ อืม อืมหือ
ไหนออกก่อน
อื้อหือ ปวกปาก เป้าหาค่ะ
คนหนัก ทั้งแสบพี่น้องคะ
พี่น้องคะพี่น้องอยากลูกอยากให้แม่นวล กินน้ำกระเจี๊ยบบ่แม่นวลจะอารมณ์ดีจะไปกินน้ำกระเจี๊ยบกันอารมณ์ดี
โอ๊ย บ่เกี่ยวดอก
จะโอ้ยนี่หมายความว่าไงเออมา
บ่เกี่ยว
ขอขอแป๊บนึง
บ่มึงก็บอกบ่แล้ว ทำให้น้องโลด
ว่าบ่แล้วแบบไหนหญิงฮะ ว่าให้มันสุดอย่าวางสั่นอย่าว่าเว้าบ่แล้ว
บอกเบิดมือเบิดเว้น
หมายความว่าไหนคอยจมแต่ เออเว้าดี เจ้าว่าเจ้าหางจ้างแจ้ง
บอก เบาดีเบาเลยเลย
เออ
เลยเลย
อ้ำแต่มวนมันเจ้าบ่ ฮะ พวกเจ้านี่ มันเข่งขรึมเนาะ อืม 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 น่าจะ อืม อืมจะเอ็นดูข่อยไหม
อ่ะมัน
อืม เอ็นดูข้างนอกเฮ็ดติปีอยู่
อืม ดำๆน่ะกินเข้าไปโลด
เรื่องค่ะ <laughs> ก็หายจังซี่ล่ะ ดำๆ ฝากไปบ้านพักคนชราเขาว่ะ ขาดข่อยได้จากสิรู้สึก
ฮะ รู้สึกหยำบ้างบ่ปะ
รู้สึกเงียบเหงา บ่ม่วนได อืมจะกินข้าวกินแล้วเหรอ
อร่อยอ่ะ
โอ้ตัวหลานเพิ่นนะ
จงไว้ทำบนล่างบ่
อืม อืม ข้าวโพดแบบพัด นะคะอืม ปิดไฟเพิ่นนะลูก
ปิดแล้ว
เดี๋ยว ช่วยกันทำมาหากินเนาะ พี่น้องค่ะ
เอาละค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินมูมามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักและคิดถึงนะคะทุกคนพ่อแม่พี่น้องจ้า